สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับกับต้นไทรใบสัก ที่ผมเคยทำ ไทรใบสักที่มันออกรากจากใบนะครับ แต่ตอนนี้วันนี้ไม่ใช่กิ่งไทรใบสักครับ มันเป็นยางอินเดียครับ ซึ่งมีเพื่อนๆแนะนำให้ผมลองทดลองทำเหมือนกันทุกอย่างเหมือนไทรใบสักเลยนะฮะถ้าเกิดว่า เพื่อนที่เพิ่งมาชมคลิปครั้งแรกวันนี้เนี่ยไม่เคยเห็นว่า เขาทำกันยังไงไอ้ที่ว่าไทรใบสักแล้วมันออกรากเนี่ยย้อนกลับไปดู คลิปก่อนได้นะครับที่ผมเคยทำไว้ แต่ตอนนี้เป็นยางอินเดียครับผลการทดลองของมันก็คือ นี่ เดี๋ยวนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นยางอินเดียนะครับ ซึ่งต้นเขาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยนะฮะ นี่ครับนี่ยางอินเดีย นะครับนี่ ออกรากครับเพื่อนๆ โอ้โห คราวนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปปลูกกันได้เลย ตัวนี้ผมใช้ระยะเวลาประมาณ1 เดือนนะครับ ที่ผมทำนะน่าจะประมาณเดือนหนึ่ง3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งประมาณนี้ครับแล้วเขาก็ออกรากเลย ใช้วิธีเดียวกันกับไทรใบสักนะครับ น้ำยาเร่งรากที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ ส่วนตัวต่อมา นี่ ก็เป็นไทรใบสักครับ นี่ครับ ไทรใบสัก มีที่ไม่ออกรากก็มีนะฮะ <laughs> ตัวนี้คือสาเหตุที่ไม่ออกรากผมก็ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าใบมันไม่สมบูรณ์นะครับ ใบมันอาจจะไม่สมบูรณ์มันก็ต้องมีบ้างฮะมันไม่ใช่ 100% แต่เปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยผมทำไว้ ทั้งหมด5 ใบ มันออก3 ใบนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นไทรใบสัก ไอ้ที่ดำๆอย่างเงี้ยครับปล่อยมันนะฮะ ใบที่2นี่นะครับ นี่แตกรากใบที่3นะ เดี๋ยวผม แช่น้ำเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปปลูก ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ที่ไทรใบสักแล้วฮะ เนี่ยครับยางอินเดียต้นนี้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆดู ฟ้าบ นี่นะฮะ แต่ที่ผมจะแนะนำก็คือ ต้นยางอินเดียหรือไทรใบสักเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยทำจากใบเนี่ยที่มันออกรากเนี่ยโตช้ามากนะครับเพื่อนๆถ้าจะเอาโตเร็วนะครับเพื่อนๆตอนกิ่งดีกว่า คลิปตอนกิ่งมันง่ายมากแล้วมันก็โตเร็ว เดี๋ยว ผมตอนกิ่งแล้วผมก็ปลูกเอาไว้ละในกระถาง ตอนนี้รากเต็มเลยเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยคลิปให้เพื่อนๆดู ตอนกิ่งโตเร็วกว่าครับเพราะว่า ความรู้สึกผมนะโห 2-3 เดือนแล้ว ยัง มีรากกับใบเหมือนเดิมเลยแต่ถ้าลองทดลองทำแล้วสนุกสนาน เอาแช่ไว้ในขวด สวยๆใส่แก้วสวยๆผมว่าโอเคกว่านะ แต่จะให้เอาไปปลูกลงบนกระถางแล้วก็จะเอาให้มันโตเร็วเนี่ย หรือไม่ก็จะทำเพราะว่าไปเพาะขายปลูกขายเนี่ยผมว่ามันใช้ระยะเวลานานมาก สำหรับผมนะ ตอนกิ่งดีกว่าครับ นะคลิปตอนกิ่งก็มีให้ดูอยู่แล้ว เร็วกว่าอ่ะก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มาโชว์ต้นยางอินเดียให้เพื่อนๆดูมันออกรากได้จริงๆครับ ทำทุกอย่างเหมือนไทรใบสักเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาขวดสวยๆ แล้วก็ แช่แล้ววางไว้บนโต๊ะทำงาน ลองทำเล่นดูครับไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะแยะเลยถ้ายังมีอยู่นะผมทดลองให้เพื่อนๆแล้วว่ารากมันติดจริงๆนะฮะไม่ใช่ของปลอมนะฮะเนี่ยดู นะ นี่รากมันติดจริงๆ โอเค ก็ เพื่อนที่สอบถามว่ายางอินเดียทำได้ไหม ผมทดลองทำให้เพื่อนๆดูแล้วครับสรุปคือทำได้ครับ เอาไปลอง ทำกันดูนะครับ แล้วก็วางไว้บนโต๊ะทำงานสวยๆเห็นรากแตกเต็มๆโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ